และในวันนี้เราก็มาอยู่กับ skin เทพพระอาทิตย์ ที่โคตรกาก แล้วเราก็จะได้เห็นเลนล่างแม่งกำลังนัวขี้ไคลกันอย่างเมามันตั้งแต่เปิดเกม ไอ้เหี้ยทีมเราแม่งก็ไล่กดเขายันหน้าบ้านเลยเนาะ แล้วมึงตัดมาดูที่เลนกูไอ้เหี้ยโคตรเหงาหงอยเลย ช็อตนี้ก็เป็นช็อตที่ carry ฝั่งเรานั้นเก็บแทงของฝ่ายตรงข้ามได้ แล้วดูเหมือนว่า carry ของฝั่งตรงข้ามนั้นจะหิว carry เรามาก แล้วก็โดนแทงฝั่งเรากด execute ไปแบบตึงตึง แล้วดูเหมือนว่าไอ้พ่อมดนี้แม่งก็จะหิว carry เหมือนกัน
What the dog doing?
พ่อมดเอาดอ มึงเดินมองหน้ากันนิดเดียวแล้วมึงก็ใส่กันยับเลยเนาะ ผมจะพามาดูสายการบินซาต้าแอร์ไลน์ ด้วยการบินด้วยสายการบินซาต้าแอร์ไลน์นั้นไม่สามารถกำจัดไอ้หนุ่มลากหัวคมๆได้ พ่อหนุ่มซาต้าจึงใช้ความ panic ของตัวเองในการกำจัดพ่อหนุ่มลากหัวคมๆ skin มึงกับกูนี่ดูคล้ายกันจังเลยนะไอ้ด้วง กูพูดได้เต็มปากแล้วว่าการเล่น offlane ของกูในครั้งนี้นะแม่งเป็นการเล่นที่เงียบเหงาที่สุดเท่าที่เคยจะเล่นมาเลย เพราะทุกครั้งที่กูมาเคลียร์เลนบนแพนด้ามันก็จะไปกลาง พอกูไปกลางมันก็จะมาบน แม่งก็จะวนเวียนอย่างนี้ไปเรื่อยๆแหละ และตอนนี้เลนล่างนะกำลังปะทะขี้ไคลกันอย่างดุเดือด เกือบคิดกันทั้งคู่เลยป่า carry กู จังหวะนี้เทพพระอาทิตย์กำลังจะมาเติมเลนล่าง เขานั้นได้ทำการกระโดดเกาะหัวทูเลน แล้วก็ได้ทะลุหินมาเพื่อที่จะเก็บ kill พ่อหนุ่มลากหัวคมๆ ประจวบเหมาะกับการที่แทงเราแม่งมาลงหัวกูอีก โคตรจะ OP กูแค่ต้องการเคลียร์ creep กลางเฉยๆ ไอ้สัตว์นี่แม่งเคาะหัวกระบาลกูเกือบตาย จังหวะนี้เลนกลางแม่งมีประเด็นกำลังนัวกันอย่างเมามัน แม่งตีกัน damage คริแตกกระจายไป 4-5-6 แสนเหี้ย ระหว่างนี้เขากำลังบวกกันอย่างเมามัน มึงดูอีห่านี่ทำเหี้ยอะไรอยู่ข้างบนเนี่ย ไอ้ควยถอดกระดอหมา อีห่านี่แม่งปล้นทรัพย์สินของทีมเรา ไอ้คาบุโตะกูแม่งก็บินแม่งทั้งวี่ทั้งวันเลยเหี้ย ซาต้าแอร์ไลน์กูไปนู่นแล้วเฮ้ย และในระหว่างที่ทีมตรงข้ามกำลังรุมสกรัมแทงเราอย่างเมามัน carry เราแม่งก็เปิด ulti สายกระสุน แล้วมันก็โดนขัด ulti แบบโง่ๆ แทงฝั่งมันสงสัยจะไม่ได้แดกข้าวมาละมั้ง แม่งมาหิว carry ยันในป้อมเลย
ได้เวลาฮีโร่
จังหวะนี้เรากำลังจะได้เห็นการบินของสายการบินซาต้าแอร์ไลน์แล้ว บินไม่โดนใครเลย แล้วเราจะสังเกตได้ว่า God Slayer ใกล้ที่จะเกิดแล้ว มันเลยไม่แปลกเลยที่พวกนี้แม่งจะไปออกันอยู่ตรงนั้น <coughs> เสลดเต็มคอกูเลย พอ God Slayer เกิดปุ๊บไอ้พวกห่านี่แม่งก็เตรียมตัวเลย ระหว่างที่พวกมันกำลังตีกันอย่างเมามัน แม่งไม่มีใครมาเหลียวแลเลยนอกจากเทพพระอาทิตย์ผู้นี้ แต่ว่านี่ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์การสร้างวีรบุรุษอย่างหนึ่ง ผมนั้นได้ทำการฟันลมเพื่อที่จะเก็บ stack แล้วก็กำลังจะหาช่องโหว่ตอนที่ God Slayer กำลังจะทุบ แล้วผมก็ใช้ความ panic ของตัวเองในการ flicker เข้าไปแล้วก็ทำการกดท่าหนึ่ง แล้วมันก็เป็นช็อตที่ God นั้นได้ทำการทุบพื้นพอดี แต่ว่าผมต้านสถานะอยู่ผมเลยไม่โดนยก support ฝั่งเราก็ได้ทำการลงที่หัวของผม แล้วผมก็จะทำการฟันพ่อหนุ่มลากหัวคมๆแต่แม่งหนีไปได้ ผมเลยมาไล่ปู้ยี่ปู้ยำไอ้พ่อมดคนนี้แทน
I'm joking. Stop! Stop!
แล้วชัยชนะก็ได้เป็นของทีมกู จำไว้